รวมในพระองค์ จิตใจข้ารักมั่นคง ในองค์ผู้ทรงเดชะ ฟังวาจาพระคริสตเจ้า ให้พวกเราน้อมรับฟังคำพระองค์ ชีวิตใกล้ชิดพระองค์ เดินทางตรงสู่แดนวิมาน
เดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิต
อาเมน
ขอพันสถานของพระเยซูคริสต์เจ้าความรักของพระบิดาและความสนิทสัมพันธ์ของพระจิตสถิตกับท่านทั้งหลาย
และสถิตกับท่านด้วย
พี่น้องให้เราได้ยอมรับว่าเราเป็นคนบาปเพื่อจะได้ร่วมพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์นี้อย่างสมควร พระองค์ทรงบันดาลให้ผู้ฟังพระวาจาพ้นจากความตายมารับชีวิตข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
พระองค์ทรงยอมถูกตรึงบนไม้กางเขนเพื่อช่วยมนุษย์ให้มาสนิทสัมพันธ์กับพระองค์ข้าแต่พระคริสต์เจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระคริสต์เจ้าทรงพระกรุณาเถิด
พระองค์ยอมสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน เพื่อทรงกอบกู้มนุษย์ให้รอดพ้นข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ขอพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพทรงพระกรุณาอภัยบาปและนำเราไปสู่ชีวิตนิรันดร
อาเมน
ให้เราภาวนา ข้าแต่พระผู้ทรงพระทัยเมตตาข้าพเจ้าทั้งหลายได้ทำกิจใช้โทษบาปชำระจิตใจให้บริสุทธิ์แล้วโปรดประทานความสว่างแก่บรรดาบุตรของพระองค์ให้มีความเลื่อมใสศรัทธาเพิ่มขึ้น และทรงพระกรุณาฟังคำวอนขอของเขาด้วยเถิด ทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระเยซูคริสต์เจ้าพระบุตรผู้ทรงจำเริญและครองราชย์เป็นพระเจ้าหนึ่งเดียวกับพระองค์และพระจิตตลอดนิรันดร
อาเมน
บทอ่านจากหนังสือประกาศกดาเนียล ในครั้งนั้น กษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์ตรัสถามบุรุษทั้งสามคนว่า ชัดรักเมสาและอาเบดเนโก เป็นความจริงหรือไม่ที่ท่านไม่ยอมรับใช้เทพเจ้าของเรา และไม่ยอมนมัสการรูปปั้นทองคำที่เราตั้งไว้ บัดนี้เมื่อท่านได้ยินเสียงเป่าเขาสัตว์เสียงปี่เสียงพิณเขาคู่ พิณสี่สายพิณใหญ่ ปี่ถุงและเครื่องดนตรีทุกชนิด จงเตรียมพร้อมที่จะกราบนมัสการรูปปั้นที่เราสร้างขึ้น ถ้าท่านไม่ยอมทำเช่นนี้ ท่านจะต้องถูกโยนเข้าไปในเตาที่มีไฟลุกโพลงทันที และพระเจ้าใดเล่าจะช่วยท่านให้พ้นจากมือของเราได้ ชารัตเมสาและอาเบสเนโกกราบทูลกษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์ว่า ข้าพเจ้าทั้งหลายไม่จำเป็นจะต้องทูลตอบพระองค์ในเรื่องนี้ ข้าแต่พระราชา ขอทรงทราบเถิดว่า พระเจ้าที่ข้าพเจ้าทั้งหลายรับใช้ และจะทรงช่วยข้าพเจ้าทั้งหลายให้พ้นจากเตาที่มีไฟลุกโพลง และให้พ้นพระอานุภาพของพระองค์ได้ แม้พระเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลายจะไม่ทรงช่วย ข้าแต่พระราชา ขอพระองค์ทรงทราบเถิดว่า ข้าพเจ้าทั้งหลายก็จะไม่ยอมรับใช้เทพเจ้าของพระองค์ และจะไม่ยอมนมัสการรูปปั้นทองคำที่พระองค์ทรงตั้งขึ้น กษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์กริ้วมาก พระพักตร์ของพระองค์เปลี่ยนเป็นดุดันต่อชัดรักเมสาและอาเบสเนโก รับสั่งให้เพิ่มไฟในเตาให้ร้อนจัดกว่าเดิมอีกเจ็ดเท่า และรับสั่งให้ทหารบางคนที่แข็งแรงที่สุดในกองทัพมามัดชัดรัสเมซาและอาเบสเนโก โยนเข้าไปในเตาที่มีไฟลุกโพลง กษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์ประหลาดพระทัยมาก ทรงลุกขึ้นทันที ตรัสกับบรรดาข้าราชบริพารว่า พวกเรามัดชายสามคนโยนลงไปในไฟมิใช่หรือ เขาทั้งหลายทูลตอบว่าใช่แล้วพระเจ้าข้า พระองค์ตรัสต่อไปว่าแต่เราเห็นชายสี่คนไม่ถูกมัดกำลังเดินอยู่กลางเปลวไฟ โดยไม่รับอันตรายเลย ใบหน้าของชายที่สี่นั้นคล้ายกับใบหน้าของเทพบุตร กษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์ตรัสว่า ขอถวายพระพรแด่พระเจ้าของชัดลักเมสาดและอาเบสเนโก พระองค์ทรงส่งทูตสวรรค์มาช่วยกอบกู้ผู้รับใช้ที่วางใจในพระองค์ เขายอมละเมิดคำสั่งของเรา และยอมเพลียร่างกายดีกว่าจะรับใช้และนมัสการเทพเจ้าอื่นนอกจากพระเจ้าของตน พระวาจาของพระเจ้า
ขอขอบพระคุณพระเจ้า ข้าพเจ้าจะขับร้องสรรเสริญพระเจ้าเพราะพระองค์ได้ประทานพระคุณ แก่ข้าพเจ้า
ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าพระเจ้าแห่งบรรพบุรุษของข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอถวายพระพรแด่พระองค์สมควรแล้วที่พระองค์จะทรงได้รับการยกย่องและสรรเสริญตลอดไป ขอถวายพระพรแด่พระนามศักดิ์สิทธิ์และทรงเกียรติของพระองค์สมควรแล้วที่จะสมควรแล้วที่พระนามจะได้รับการยกย่องและสรรเสริญตลอดไป
ข้าพเจ้าจะขับร้อง สรรเสริญพระเจ้าเพราะพระองค์ได้ประทานพระคุณ แก่ข้าพเจ้า
ขอถวายพระพรแด่พระองค์ในพระวิหารแห่งพระสิริรุ่งโรจน์ของพระองค์สมควรแล้วที่พระองค์ทรงได้รับการยกย่องและสรรเสริญตลอดไป
ข้าพเจ้าจะขับร้องสรรเสริญพระเจ้าเพราะพระองค์ได้ประทานพระคุณ แก่ข้าพเจ้า
ขอถวายพระพรแด่พระองค์ผู้ประทับบนพระบัลลังก์แห่งพระอาณาจักรของพระองค์ สมควรแล้วที่พระองค์ทรงได้รับการยกย่องและสรรเสริญตลอดไป
ข้าพเจ้าจะขับร้อง สรรเสริญพระเจ้าเพราะพระองค์ ได้ประทานพระคุณ แก่ข้าพเจ้า
ขอถวายพระพรแด่พระองค์ผู้ทอดพระเนตรเห็นแม้กระทั่งในที่ลึก พระองค์ประทับบนพระบัลลังก์เหนือบรรดาเครูบ สมควรแล้วที่พระองค์ทรงได้รับการยกย่องและสรรเสริญตลอดไป
ข้าพเจ้าจะขับร้องสรรเสริญพระเจ้าเพราะพระองค์ได้ประทานพระคุณ แก่ข้าพเจ้า
ขอถวายพระพรแด่พระองค์ผู้ประทับเหนือแผ่นดินในสวรรค์ สมควรแล้วที่พระองค์ทรงได้รับการยกย่องและสรรเสริญตลอดไป
ข้าพเจ้าจะขับร้อง สรรเสริญพระเจ้าเพราะพระองค์ได้ประทานพระคุณ แก่ข้าพเจ้า
เชิญยืน
จงมาสรรเสริญเจริญพรแด่พระเป็นเจ้า
ผู้ที่ฟังพระวาจาด้วยใจดีเลิศยึดพระวาจาไว้ด้วยความภาคเพียรจนเกิดผลย่อมเป็นสุข
จงมาสรรเสริญเจริญพรแด่พระเป็นเจ้า
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
โบราณจากโพสารตามคำบอกเล่าของนักบุญยอห์น
ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์พระเจ้าค่ะ
เวลานั้นพระเยซูเจ้าตรัสกับชาวยิวที่เชื่อในพระองค์ว่า ถ้าท่านทั้งหลายยึดมั่นในวาจาของเราท่านก็เป็นศิษย์ของเราอย่างแท้จริง ท่านจะรู้ความจริงและความจริงจะทำให้ท่านเป็นอิสระ คนเหล่านั้นจึงตอบว่าพวกเราเป็นเชื้อสายของอับราฮัมและไม่เคยเป็นทาสของใคร ท่านพูดได้อย่างไรว่าท่านทั้งหลายจะเป็นอิสระ พระเยซูเจ้าตรัสตอบเขาว่า เราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่าทุกคนที่ทำบาปก็เป็นทาสของบาป ทาสย่อมไม่พำนักอยู่ในบ้านตลอดไปแต่บุตรพำนักอยู่ตลอดไป เพราะฉะนั้นถ้าบุตร ถ้าพระบุตรทำให้ท่านเป็นอิสระท่านก็จะเป็นอิสระอย่างแท้จริง เรารู้ว่าท่านทั้งหลายเป็นเชื้อสายของอับราฮัม แต่ท่านพยายามจะฆ่าเรา เพราะวาจาของเราไม่ซึมซาบเข้าไปในท่าน เราบอกสิ่งที่เราได้เห็น เมื่อเราอยู่เฉพาะพระพักตร์พระบิดา ท่านทั้งหลายก็ทำตามที่เราได้ยินจากพระบิดาของท่านด้วย คนเหล่านั้นตอบพระองค์ว่าบิดาของเราคืออับราฮัม พระเยซูเจ้าตรัสกับเขาว่า ถ้าท่านเป็นบุตรของอับราฮัม ท่านจงทำกิจการของอับราฮัมเถิด แต่บัดนี้ท่านกำลังพยายามจะฆ่าเรา ซึ่งเป็นคนที่บอกความจริงที่เราได้ยินมาจากพระเจ้าให้ท่านฟัง อับราฮัมไม่เคยกระทำเช่นนี้เลย ท่านไม่กระทำกิจการของอับราฮัม แต่กระทำกิจการของบิดาของท่าน คนเหล่านั้นเถียงว่า เราไม่ใช่ลูกไม่มีพ่อ บิดาเดียวที่เรามีคือพระเจ้า พระเยซูเจ้าตรัสกับเขาว่า ถ้าพระเจ้าทรงเป็นบิดาของท่านจริง ท่านคงจะรักเรา เพราะเรามาจากพระเจ้า เราไม่ได้มาตามใจตนเอง แต่พระองค์ทรงส่งเรามา พระวาจาของพระเจ้า
ขอพระคริสต์เจ้าทรงพระเจริญเถิด
ในบทอ่านจากหนังสือประกาศกดาเนียลเราได้ ฟังเรื่องราวของ ชาวยิวสามคน ซัดลัก เมซาก และอาเบดเนโก ที่เป็น คน ที่กษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์ทรงโปรดปราน และแน่นอนก็ย่อมมีคนที่อิจฉา และสุดท้าย ชาวยิวคนใดที่ไม่ได้มากราบไหว้ รูปเทพเจ้าที่กษัตริย์บูคัดเนสตาได้ให้ตั้งขึ้น ก็จะต้องถูกฆ่า ดังนั้น ชายชาวยิวสามคนนี้ที่ กษัตริย์โปรดปรานก็ ต้องมากราบไหว้รูปเคารพนี้ด้วยเช่นเดียวกัน แต่สิ่งที่ ชัดรักเมซาและอาเบดเนโก ทูลกษัตริย์ก็คือว่าเขาจะไม่ กราบไหว้นมัสการเทพเจ้าอื่นใด นอกจากพระเจ้าของเขาเท่านั้น สุดท้ายก็ถูกโยนเข้าไป ในกองไฟแต่ก็ ไฟก็ไม่ได้ทำร้ายพวกเขา สิ่งที่ทั้งสามคนได้ยืนหยัดนั้นน่าจะเป็น ข้อคิดที่ดีสำหรับเราที่จะไม่หลงไป เชื่อใน เทพเจ้าอื่นใด นอกจากพระเจ้าของเรา ในพระวสารวันนี้พระเยซูเจ้าพระองค์ได้ เน้นย้ำ ให้เราได้ยิ่งวันยิ่งเชื่อมั่น ในองค์พระเจ้า ให้เรารู้ว่าเป็นพระองค์เอง ที่ทำให้ เราได้เข้าใจว่าพระเจ้าพระบิดานั้นมีความรักมีความปรารถนาเช่นไรกับชีวิตของเรา ดังนั้นพระวจาของพระวันนี้ ให้เราได้วอนขอองค์พระเยซูเจ้า ขอพระองค์ได้โปรดให้เราได้ ยิ่งวันยิ่ง เป็นศิษย์ ที่แท้จริงของพระองค์มากยิ่งขึ้นด้วยการที่เราศึกษา เรียนรู้จักพระองค์ และปฏิบัติตามบทบัญญัติรักที่พระองค์ได้ประทานให้กับเรา แล้วก็ให้เราได้วอนขอความช่วยเหลือจากองค์พระเยซูเจ้า โดยผ่านทางองค์พระจิตเจ้า ขอพระองค์ได้โปรดนำทางชีวิตของเรา ให้เราสามารถที่จะเอาชนะ เล่ห์กลของปีศาจ นิสัยชั่วร้ายต่างๆที่ไม่ดีต่างๆเพื่อเราจะได้เป็น ศิษย์ที่แท้จริงของพระองค์ และสุดท้าย ให้เราได้ วอนขอความช่วยเหลือ เพื่อเราจะได้เติบโต ในความเชื่อ ยิ่งวันยิ่งมากขึ้น เติบโตที่จะ เรียนรู้จักองค์พระเจ้าของเรา ความรักความเมตตาที่พระองค์มีต่อมนุษย์ทุกคน แล้วก็เป็นชีวิตของเราที่จะต้องยิ่งวันยิ่ง มีความสุข พบความสุขยิ่งอายุมากขึ้นก็ยิ่งมีความสุขที่ได้เจริญชีวิตในความเชื่อนี้มากยิ่งขึ้นด้วย ข้าแต่พระเจ้าแห่งสกลโลกขอถวายพระพรพระมีพระทัยเมตตาประทานปัง ซึ่งข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังถวายอยู่นี้อันเป็นผลมาจากแผ่นดินและน้ำพักน้ำแรงของมนุษย์ และจะเปลี่ยนเป็นอาหารบันดาลให้ข้าพเจ้าทั้งหลายมีชีวิต
ขอถวายพระพรแด่พระเจ้าตลอดนิรันดร
ข้าแต่พระเจ้าแห่งสกลโลกขอถวายพระพรพระมีพระทัยเมตตาประทานเหล้าองุ่น ซึ่งข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังถวายอยู่นี้อันเป็นผลมาจากต้นองุ่นและน้ำพักน้ำแรงของมนุษย์ และจะเปลี่ยนเป็นเครื่องดื่มชุบเลี้ยงจิตใจข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอถวายพระพรแด่พระเจ้าตลอดนิรันดร
พี่น้องจงภาวนาขอให้พระบิดาผู้ทรงสรรพานุภาพทรงรับการถวายบูชาของข้าพเจ้าและของท่านทั้งหลายเถิด
ขอพระเจ้าทรงรับการถวายบูชานี้เพื่อเทิดพระเกียรติพระองค์ทั้งเพื่อประโยชน์ของชาวเราและพระศาสนจักรศักดิ์สิทธิ์ด้วยเทอญ
ข้าแต่พระเจ้าพระองค์ประทานสิ่งของแก่มนุษย์เพื่อให้เขา นำมาถวายเป็นเครื่องบูชาแด่พระองค์ โปรดให้สิ่งของที่ข้าพเจ้าทั้งหลายถวายเป็นเกียรติแด่พระนาม ได้เปลี่ยนเป็นโอสถบำบัดรักษาข้าพเจ้าทั้งหลายด้วยเถิด ทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระคริสต์เจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย
อาเมน
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
จงสำรวมใจระลึกถึงพระเจ้า
เรากำลังระลึกถึงพระองค์
ให้เราขอบพระคุณพระเจ้าพร้อมกันเถิด
เหมาะสมและชอบยิ่งนัก
ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ศักดิ์สิทธิ์สถิตนิรันดรพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพเป็นการเหมาะสมถูกต้องแท้จริงและเป็นมิ่งมงคล ที่จะขอบพระคุณพระองค์ตลอดกาลทุกสถานแห่งหน เพราะพระองค์ทรงบันดาลให้ข้าพเจ้าทั้งหลายได้รอดพ้น เมื่อข้าพเจ้าทั้งหลายบำเพ็ญพรตอดอาหารพระองค์ทรงช่วยตัดกิเลสให้ลดลง ทรงยกจิตใจให้สูงส่งประทานรางวัลและพละกำลังให้มั่นคง เดชะพระบารมีพระคริสต์เจ้าอาศัยพระบารมีเทพนิกรร่วมกันแซ่ซ้องสรรเสริญพระบรมเดชานุภาพขอโปรดให้ข้าพเจ้าทั้งหลายถวายพระเกียรติสดุดีพร้อมกับชาวสวรรค์เหล่านั้นว่าดังนี้
ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์พระเจ้าจอมจักรวาลพระสิริรุ่งโรจน์แผ่ไปทั่วฟ้าดินสาธุการพระเจ้าสูงสุดขอถวายพระพรแด่ผู้เสด็จมาในพระนามพระเจ้าสาธุการพระเจ้าสูงสุด
ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ทรงเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์อย่างแท้จริงและทรงเป็นบ่อเกิดประเสริฐแห่งความศักดิ์สิทธิ์ทุกประการโปรดทรงพระกรุณาส่งพระจิตเจ้ามาบันดาลให้ปังและเหล้าองุ่นนี้ศักดิ์สิทธิ์เปลี่ยนเป็นพระกายและพระโลหิตของพระเยซูคริสต์เจ้าสำหรับข้าพเจ้าทั้งหลาย ก่อนที่พระคริสต์เจ้าจะทรงมอบพระองค์พระรับทรมานโดยสมัครพระทัยพระองค์ท่านทรงหยิบปังขอบพระคุณบีออกประทานแก่บรรดาศิษย์ตรัสว่า รับปังนี้ไปกินให้ทั่วกันนี่เป็นกายของเราที่จะมอบเพื่อท่าน ในทำนองเดียวกันเมื่อการเลี้ยงอาหารค่ำเสร็จแล้วพระองค์ท่านทรงหยิบถ้วยเหล้าองุ่นขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งประทานแก่บรรดาศิษย์ตรัสว่า รับถ้วยนี้ไปดื่มให้ทั่วกันนี่เป็นถ้วยโลหิตของเราโลหิตแห่งพันธสัญญาใหม่อันยืนยงโลหิตซึ่งจะหลั่งออกเพื่ออภัยบาปสำหรับท่านและมนุษย์ทั้งหลายจงทำการนี้เพื่อระลึกถึงเราเถิด ให้เราประกาศพระธรรมล้ำลึกแห่งความเชื่อ
พระคริสตเจ้าได้สิ้นพระชนม์พระคริสตเจ้าทรงกลับคืนพระชนมชีพพระคริสตเจ้าจะเสด็จกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังระลึกถึงการสิ้นพระชนม์และการกลับคืนพระชนชีพของพระคริสต์เจ้า ขอน้อมถวายปังอันบันดาลชีวิตกับถ้วยโลหิตอันบันดาลความรอดนี้แด่พระองค์ขอขอบพระคุณที่ทรงเลือกสรรข้าพเจ้าทั้งหลายให้มารับใช้เฉพาะพระพักตร์พระองค์ ข้าพเจ้าทั้งหลายกราบวอนขอโปรดให้พระจิตเจ้าทรงรวบรวมทุกคนที่รับพระกายและพระโลหิตของพระคริสต์เจ้าแล้วให้เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน
โปรดทรงระลึกถึงพระศาสนจักรที่แผ่ขยายไปทั่วโลกให้มีความรักสมบูรณ์เป็นหนึ่งเดียวกับสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสพระสังฆราชฟรังซิสเซเวียร์เกรียงศักดิ์และคณะสงฆ์ด้วยเถิดพระเจ้าข้า
โปรดทรงระลึกพี่น้องที่หลับไปพร้อมกับหวังจะได้กลับคืนชีพตลอดจนบรรดาผู้ล่วงลับไปแล้วทุกคนโปรดนำบุคคลเหล่านี้เข้าชมพระบารมีด้วยเถิด ในที่สุดโปรดทรงพระกรุณาให้ข้าพเจ้าทั้งหลายสมควรมีส่วนในชีวิตนิรันดร กับพระนางมารีพรหมจารีพระชนีพระเจ้า และบุญโยเซฟพระสดาของพระนาง บรรดาอัครสาวกนักบุญทุกท่านบุญราศีนิโคลัสบุญราศีชาวไทยทุกองค์ ผู้ปฏิบัติตามพระประสงค์ตลอดมา โปรดให้ข้าพเจ้าหายทัพพระเกียรติสวัสดีพระองค์โดยพึ่งพระบารมีพระเยซูคริสต์เจ้าพระบุตรของพระองค์
อาศัยพระคริสต์เจ้าพร้อมกับพระคริสต์เจ้าและในพระคริสต์เจ้าข้าแต่พระบิดาผู้ทรงสรรพานุภาพพระองค์ทรงพระสิริรุ่งโรจน์กับพระจิตเจ้าตลอดนิรันดร
อาเมน
พระเจ้าทรงรักเรามากถึงกับโปรดให้เราได้ชื่อว่าเป็นบุตรของพระองค์และเราก็เป็นเช่นนั้น เราจึงภาวนาด้วยความมั่นใจว่า
ข้าแต่พระบิดาของข้าพเจ้าทั้งหลาย พระองค์สถิตในสวรรค์พระนามพระองค์จงเป็นที่สักการะพระอาณาจักรจงมาถึงพระประสงค์จงสำเร็จในแผ่นดินเหมือนในสวรรค์ โปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายในวันนี้โปรดประทานอภัยแก่ข้าพเจ้าเหมือนข้าพเจ้าให้อภัยแก่ผู้อื่นโปรดช่วยข้าพเจ้าไม่ให้แพ้การผจญแต่โปรดช่วยให้พ้นจากความชั่วร้ายเถิด
โปรดเถิดพระเจ้าข้าโปรดช่วยข้าพเจ้าทั้งหลายให้พ้นภยันตรายทั้งสิ้นโปรดประทานสันติสุขทุกวันนี้ทรงพระกรุณาให้พ้นบาปและปลอดภัยจากความวุ่นวายใดๆตลอดไปขณะที่หวังจะได้รับความสุขและรอรับเสด็จพระเยซูคริสต์เจ้า พระผู้กอบกู้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เหตุว่าพระอาณาจักรพระอานุภาพและพระสิริรุ่งโรจน์เป็นของพระองค์ตลอดนิรันดร
ข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ตรัสกับอัครสาวกว่าเรามอบสันติสุขให้ท่าน เราให้สันติสุขของเราแก่ท่านโปรดอย่าทรงถือโทษข้าพเจ้าแต่โปรดทอดพระเนตรเห็นความเชื่อในพระศาสนาจักรของพระองค์และโปรดให้พระศาสนาจักรสงบราบรื่นมีสามัคคีธรรมตามพระประสงค์ของพระองค์ผู้ทรงจำเริญและครองราชย์ตลอดนิรันดร
อาเมน
ขอสันติสุขของพระคริสตเจ้าสถิตกับท่านทั้งหลายเสมอ
และสถิตกับท่านด้วย
และได้มอบสันติสุขของพระคริสตเจ้าแก่กันและกัน
ลูกแก่พระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลกทรงพระกรุณาเถิดลูกแก่พระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลกทรงพระกรุณาเถิดลูกแก่พระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลกโปรดประทานสันติสุขเถิด
นี่คือลูกแกะพระเจ้านี่คือผู้ทรงลบล้างบาปของโลกผู้ที่พระเจ้าทรงเรียกมาร่วมงานเลี้ยงของพระองค์ย่อมเป็นสุข
พระเจ้าข้าข้าพเจ้าไม่สมควรจะรับเสด็จมาประทับอยู่กับข้าพเจ้า
ข้าพเจ้าไม่สมควรจะเสด็จพระ เจ้าโปรด
โปรดตรัสเพียงพระวาจาเดียวและจิตใจข้าพเจ้าก็จะบริสุทธิ์
พระ พระกายพระคริสต์เจ้า
อาเมน
ให้เราภาวนา ข้าแต่พระเจ้าขอให้ศีลศักดิ์สิทธิ์ที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้รับแล้วนี้เป็นโอสถบำบัดรักษาชำระล้างกิเลสในจิตใจ และช่วยคุ้มครองข้าพเจ้าทั้งหลายให้มั่นคงตลอดไปด้วยเถิด ทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระคริสต์เจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย
อาเมน
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
ขอพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาและพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด
อาเมน
พิธีบูชาขอบพระคุณจบแล้วจงไปในสันติสุขของพระคริสต์เจ้าเถิด
ขอขอบพระคุณพระเจ้าหน้าสามสี่ร้อยสามสิบสี่ สี่สามสี่ พระคริสต์องค์ ผู้ทรงไถ่บาปชาวเราทั้งหลาย ให้เรารอดพ้นจากทางความตาย ความผิดสลายกลับกลายเป็นชีวิตใหม่ พระองค์ทุกทน มอบตนบนกางเขนแห่งพระราชัย แบบอย่างพระองค์ที่ทรงให้ไว้ นั่นคือความหมาย ของชีวิตคริสต์